มีเครื่องมาหอดมื้อนี้เนาะจากอันนะอันนั้นพ่อลุงทางอรัญประเทศ
ไปปากเทพป่ะ
แม่ กันมา
เออแล้วจะไปใช่เปล่า เบอร์โทร
นี่เนาะทุกคนมาเอาเครื่องได้แล้ว อ่า เนี่ย ทิพยาพร นี่เนาะ พวกเพิ่นฝากมาให้ เดี๋ยวจะเพราะว่าสิฝากเมื่อบาทต่อได้นี่
อันฝากไปใส่
เมื่อเมืองต้นเดี๋ยวว่าสิแก้บังก่อนว่ามียังไง มาทุกคนอันนะ ยังไม่ไกลๆเลย สบายดีสวัสดีพี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้ทิพก็อยู่ที่หลักสามสิบห้าหรือว่าอ่าบริษัทขนส่งเกรียงไกรหลักสามสิบห้าเนาะซึ่งฮากะมาฮอดมื้อตะกี้นี้เนาะแล้วก็พอดีว่ามีเครื่องมาฮอดมื้อนี้เนาะจากอันนะ อันนั้นพ่อลุงทางอรัญประเทศ <laughs> อัญญประเทศเนาะที่เพิ่นฝากอันนะอ่าขนมมาให้กินมื้อก่อนเนาะ อ่าหมากอินทผลัมเนาะหรือว่าหมากทุเรียนกวนเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็พ่อลุงก็ฝากมาให้ทิพย์อีกเนาะอัน เบิ่งก่อนเนาะ <laughs> คือว่าเพิ่นพ่อลุงซื้อเครื่องสำอางให้นี่แหละแล้วก็ ซื้อหยังก็สปริงเกอร์เนาะเพราะว่าทิพย์เฮ็ดสวนเด้พ่อลุงก็เลยอันนั้นขอยืมมีดตัดแหน่ ก็เลยว่าจะมาเปิดอยู่นี่เนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่แล้วก็ทิพย์ก็สิแพ็คเครื่องแล้วก็เอาส่งไปบ้านก่อนเนาะเพราะว่าอั่นทิพย์ยังสิลงปากเซนี่เนาะทุกคนเบิ่งเนาะ <laughs> น่าจะมีแบบว่าเครื่องสำอางกับอันนั้นนี่นี่นี่ก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคนนี่โอ้พ่อลุงนี่เนาะวันนี้เรามาเบิ่งทีละอย่างกันเนาะ <laughs> เห็นแล้วเนาะ <laughs> นี่ทุกคนโอ้อันนั้นโอ้เพิ่นจัดอันนี้เรียบร้อยเลยเด้นี่โอ้พ่อลุงซื้ออันสปริงเกอร์ให้พร้อมหัวนี่เนาะนี่น่าจะซาวหัวบ่เพิ่นบอกว่าซาวหัวเนาะนี่เนาะทุกคนสปริงเกอร์ <laughs> ว่าอันน่ะทิพย์ซีอันนั้นเด้ทิพย์ซีโฮดส่วนเด้นี่สปริงเกอร์ได้มาแล้วเนาะซาวหัวพ่อลุงบอกว่าซาวหัวเป็นสูตรเลยเนาะแล้วก็อันต่อมาเนาะทุกคนคิดว่าแม่นหยังฮะเสือวะอันนี้แม่นหยังอันนี้คืออิหยังทุกคนแม่นหยังอันนี้นะผ้าพันคอบ่แม่นบ่แม่นติบ่โอ้ผ้าพันคอติอันนี้แม่นแน่เนาะทุกคนแสดงว่าตัวนี้ได้เอาไปนำเลยเนาะ <laughs> อันนี้ผ้าพันคอเนาะอ่าต่อมาโอ้ <laughs> คิดว่าเป็นหยัง <laughs> นี่เนาะทุกคนว้าวโอ้คอเกตเด้แกะเบิ่งก่อนว้าหอมเนาะอืมอันนี้น่าจะแม่นของแท้เนาะเพราะว่าซื้อของในลาวบางบางอันก็ถือของแท้บางอันก็ถือของก๊อปก็มีเนาะอันนี้คิดว่าของแท้แน่นอนอันนี้เป็นคอเกตเอ้ยบ่แม่นไก่ซิดติบ่แม่นบ่อันนี้แม่นหยังเนาะอ่าอะไรดาไว้สิวะ Double Action แค่นะทุกคนดาลี่เนาะดาลี่ไก่ซิดไก่ซิดกับดาลี่คือกันบ่เนาะแล้วก็อันนี้เนาะ <laughs> อ่ะแต่มันอันนี้ครีมกันแดดเนาะทุกคนนี่พ่อลุงซื้อให้แล้วทิพย์บ่ค่อยได้ใส่ครีมกันแดดเนาะเดี๋ยวอันนี้เอาไปนำปากเซอันนี้ครีมกันแดดแล้วก็อันมื้อนั้นเนาะพ่อลุงว่าถามว่าเอาแป้งหยังนะทิพย์อยากใส่อันแป้งอันนี้เนาะหาอยู่ลาวคือว่าบ่เห็นมีเนาะมีบ่แป้งกางูอะเคยตะกี้แต่ก่อนอะทิพย์เคยเห็นแบบโฆษณาในวิทยุอะนะนี่อยากเบิ่งกลิ่นเนาะมันสิหอมใช่อืมหอมอีหลีเด้อ อืม อืมหอม หอมทุกคน เคยได้ยินตลอดแป้งกางูในวิทยุตะกี้นะ อยากกันนะอิหยังก็ถ้าพี่กลับมาซื้อแป้งเอ้ยทาหน้าฝากน้องเบิ่งเด้อบ่แม่นเนาะคนละอย่างคนละเพลง อันมันมีเพลงอันนี้ลงเอาเอาไปนำปากเซเนาะทุกคนแล้วก็อันนี้อัน อันนี้แป้งที่ทิพย์ใส่เนาะก็คือคิวเพจแม่นเบอร์สองบ่ ใส่เบอร์อยู่ไสอ๋อเบอร์สองเนาะทุกคนนี่มื้อนั้นนั่นที่ทิพย์ไปอะนะไปห้านรถแล้วก็พ่อลุงถามอะเด้ <laughs> พ่อลุงไปซื้อเครื่องสำอางให้เนาะแล้วก็นี่ซอเขียนคิ้ว นี่เนาะทุกคนโอ้คักเนาะเออออกดีเนาะ อืมสีโอ้ สีติดทนดีเนาะ <laughs> คักอยู่ นี่ อืมอันนี้เนาะทุกคนอันนี้เครื่องสำอางผ่านไปแล้วเนาะ อ่ะจับไปก่อน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งมาให้เนาะอันนี้เป็นหยัง อันนี้เป็นส่งว้าว มีส่งได้ทุกคน อันนี้ พอดีถือไปหนุ่งอยู่ปากเซ่แล้วว่า นี่เนาะโอ้ อืมงามดีได้เนาะ <laughs> นี่ทรงเก๋ไก๋ดีได้เนาะ เบอร์เอสคือหนึ่งเบอร์เอส นี่เอสอีหลีนี่ อันนี้ถือลงปากเซ่นำเนาะ นี่ทุกคน งามอีหลี สีเดียวกับสีตัวนี้เลยเนาะ <laughs> ตื่นเต้น นี่ อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยัง ส่งบ่ ว้าว นี่เนาะทุกคน โอ้ อันนี้ก็ส่ง พอดีเลยสนะ เพราะว่า ส่งส่งบ่ค่อยบ่ค่อยมีลายโตเนาะ ขนาดมันมีส่งพื้นหนึ่งนะที่แบบใส่แล้วเมื่อวานนี้ทิพยังถือมานำ <laughs> คิดว่าต้องได้ซื้อใหม่นี่บ่ได้ซื้อใหม่แล้วนี่ ไต่แล้วทุกคนสองตัว อันนี้บ่แบ่งให้เนาะอันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นหยัง
เสือบ่
เสือบ่ โอ้โอ้ งามเนาะ งามอีหลีตัวนี้ <laughs> ฮะ
ทางหน้า
ฮะ
ทางหน้า
เออนั่นแหละว้าวทุกคน <laughs> งามแห้ง นี่ งามอีหลีตัวนี้น่ะ นะขอขอลองเลยซะ เนาะทุกคน ตัวนี้ทิพอันน่ะทิพซื้อตอนไปเวียงเนาะตัวนี้ตัวนี้ซื้ออยู่เป็นเป็นเป็นเสื้อมือซองเนาะซื้อพร้อมกับเสื้อสีฟ้าหั่นเอ่อ สามสิบห้าพันกีบกับร้อยหนึ่งเนาะ ร้อย ร้อยสิบเจ็ดบาท เดี๋ยวลองตัวนี้ <laughs> เออ นั่นแหละ ทรงทรงคือได้ตัวนี้เนาะ ใครจังไดตาย ใครบ่ออก พอดีบ่ อืม โอ้พอดีเลย พอดีเลยทุกคน โอ้สีดำคือกับอันเอ้า รุดรุดดึงแห้งเกินไป อ่า มันยำมันยำทุกคน อ้าวรุด <laughs> เออมันมันปองมันอ่ะนะ นี่อย่างก็ นี่เนาะทุกคน เออต้องเอาลงหน่อยหนึ่งนะไม่สิบ่ได้ยิน <laughs> นี่ อันนี้เสือผมเสื้อพอดีเลยเนาะ คักดีเด้ <laughs> เสือตัวนั้นทุกคนที่อันแฟนคลับส่งมาให้สุดก่อนน้องชายอันมื้อมื้อก่อนนะมาซื้อมาซื้อมาเบิ่งรถแล้วก็ อันน่ะตอนสิเมื่อหั้นนะที่เราได้อยู่สวรรค์นอนแล้วให้น้องหั้นนะ อันน่ะเมื่อก่อนแล้วก็เลยแบบถอดเสื้อกันยาวพื้นน่ะให้เพิ่นนุ่งเมื่อ นุ่งบ่ถอดเลยปานนี้น่ะมื้อเช้านี้ก็นุ่งเนาะเสื้อดำอันนี้ของเอื้อยได้นะนุ่งบ่ถอดเลยนี่ทุกคน อันนี้มันหยัง อันนี้อันนี้ก็เสื้อหนาว ว้า <laughs> ที่บ่ค่อยมีเสือซี่นี่ได้ดิ อืมงามดีเถอะ ว้าว มีแต่พื้นงามๆเลย อยากลองหนุ่มตัวนี้อีกทุกคน งามแฮงเนาะ อืม โอ้ งามแฮงแท้ โอ้ เห็นได้สิถือลงปากเซน้ำใดเนาะวันนี้ อันนี้แม่นหยัง นี่กระเป๋า โอ้กระเป๋าเงินเลยทุกคน เนี่ยกระเป๋าเงินมีธงกลาง โอ้มันมันเป็นกระเป๋าใส่เงินน้อยที่นี่เห็นบ่ อืม นี่ทุกคน <laughs> หลายอย่างเลยเนาะ อ่าเอาติดสิบ มันต่ำสิบทางไหนมันเนาะ อ่ะไว้นี่ก่อน แล้วก็อันนี้มันหยัง ว้า <laughs> อีหยังตัวนี้ แม่นหยังนี่ตาย เสือติเห็นบ่เสื้อเสื้อเสื้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงส่งมาให้ อันนี้อันสุดท้ายเนาะทุกคน ว้าว มีอันนี้ซ่อนอยู่นี่ อันนี้ผ้าพันคอตินี่ อันนี้ก็ผ้าพันคอเนาะ นี่ เอ้า ผ้าตัวนั้นเอาออกตัวใด นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็แม่นอืมงามดีเด้นี่ ฮะ ว้า ตัวนี้แห้งขาด ตัวนี้เป็นเสือมีอันนี้หน่อยหนึ่ง นี่ โอ้ทุกคน โอ้ <laughs> ดีเนาะโอ้ อันนี้มักติง เดี๋ยวเขาลองตัวนี้ไหม เอองามดีเนาะ เฮ็ดจั่งใดสิถือไปนำปากเซได้นี่
ลงสอนกัน
นุ่งซ้อนกันไปจ้ะ พอดีที่ถือเสื้อแขนยาวมาผืนเดียว ก็คือมันจะคืน นี่เนาะโอ้ งามดีเด้เนาะ ฮะ หมดแล้วเด้ทุกคน งามบ่ งามเนาะ นี่ อื้อคักดีเด้เนาะ นี่ นุ่งนุ่งพื้นได้ลงปากเซดิ ส่งตัวเก่ากลับคืนเนาะ ส่งส่งตัวนั้นเมื่อบานส่งตัวสวยมาเนาะทุกคนอันนี้ก็อันน่ะเปิดกล่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมีเสื้ออันพ่อลุงฝากเสื้อมาให้แล้วก็ผ้าพันคอสองผืนเนาะแล้วก็เสื้อจักโต หนึ่ง อันน่ะ หนึ่งสองเนาะ สาม แล้วก็มีโสงสองผืนเนาะแล้วก็มีอัน อันน่ะธงใส่เงินอันหนึ่งเด้ผ้าพันคอซองแล้วก็มีสปริงเกอร์แล้วก็มีเครื่องสำอางเนาะทุกคน <laughs> ขอขอบคุณพ่อลุงหลายๆเด้อเดี๋ยวเลยเอาอันนี้มาใส่กัน นี่เนาะตอนนี้ทิพย์ก็แกะกล่องของฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ซึ่งนี่ทุกคนตายว่าให้นุ่งพื้นนี่ลงปากเซเนาะซั้นทิพย์ก็สิเลือกอันน่ะถือลงปากเซนำเนาะแล้วก็สิฝากเสื้อโตทิพย์นุ่งมื้อเช้านี่กลับคืนเพราะว่า แล้วก็มันมีบ่อนยำในนี่ <laughs> มื้อเช้านี้มันไปเข้า โอ้มันถ้าเอามื้อนี่มันลายมือมันก็ซักบ่ได้อีกนี่ นี่มันเข้าอันหล่อมื้อเช้านี่
ได้
ได้บ่ เอาแน่
ใส่สบู่ก็ออก
ใส่สบู่ออกว่ะเออซั้นสิซักไว้ก่อนเนาะทุกคน ซักมัน <laughs> ให้มันออกเนาะมันอันนั้น ซื้อมา นี่เนาะก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงที่ฝากมาให้เนาะซึ่งมื้อก่อนเพิ่นหาก็ฝากมาให้แล้วก็ฝากมาให้อีกเนาะต้องขอบคุณขอบใจหลายอีหลีที่ <laughs> เมตตาเนาะที่เอ็นดูทิพย์แล้วก็ <laughs> อยากได้บ่มักตัวใดในนี้ บ่รู้เนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งมาให้แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อลุงทางอเมริกาเนาะที่ฝากเงินมาให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็ทิพย์ก็สิพอดีสิใช้เป็นค่าเดินทางลงปากเซเนาะก็ไปรับมามื้อเช้านี้ขอขอบคุณขอขอบใจหลายๆดีขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีแล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะขอให้เฮงๆรวยๆเนาะปีใหม่ปีนี้แล้วก็อ่าตลอดทั้งปีนี้ขอให้สุขภาพเข้มแข็งทุกคนเด้อ <laughs> กะคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เจอกันใหม่ที่ปากเซเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย